คุณเด็กหญิงพชิตาบุญภู่แล้วจะบอกว่าไม่แน่ใจว่าผู้หญิงจะเล่นบอลชนะหรือเปล่านะคะ แล้วในวันนี้เราจะไปทดสอบเกมบอลเองนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจะชนะหรือเปล่า หน้าตาคล้ายไข่ก็ไม่รู้นะ โอเค แล้วแรกเราก็จะมา เลือก ถิ่นกันก่อนนะคะ โอเค เราสู้กับอะไรเนี่ย เราก็ไม่แน่ใจเราว่าสู้อะไร โอเคไป เราเลือกด่านนี้ดีกว่า เราต้องเลือกด้วยว่ากองหน้ากองหลังต้องเลือกเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวเราจะ เลือกอันนี้แล้วกันนะคะ เพราะว่าถ้าอันนั้นมันไม่อยู่ข้างหน้ามันก็วิ่งตามบอลไม่ทันนะคะ ทุกคนเงียบกันหน่อย ตอนนี้ประวัติของประเทศที่เราจะสู้ด้วยก็ยาวเหมือนกันนะคะเนี่ย โอเค เดี๋ยวไปดูว่าผู้หญิงอ่ะจะเล่นเกมบอลชนะหรือเปล่า ขอคำท้าขอท้าพี่บี้เดอะสตาร์ค่ะ พี่เนทด้วย โอเค ไม่รู้เหมือนกันว่าจะชนะหรือเปล่านะคะ เราเป็นตัวสีขาวนะคะ เสื้อสีขาว ขาวขาวเอ้ยมันเอียงไป ขอเล่นแรงสักนิด อ่ะ ต้องให้โกลเราเซฟก่อนนะคะเซฟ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  เกือบไปนะคะเนี่ย โอเค เปิดกว้างนะคะ อ้าว เราไปส่งให้มันทำไมล่ะพี่โก เอาพี่ อ้าว เราเล่นแรงเกินนะคะ รับดีๆ โอ้เกือบไปนะคะเดี๋ยวดูภาพช้ากันดีกว่า อือ คอหัก ก็เกือบเข้าเหมือนกันนะคะเนี่ย โอเคเราจะส่งให้คนที่ ใกล้ๆก่อนดีกว่าโอเคคนนี้ เอา ใช่ดู เตะไปหาใครเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ คนหนูชอบเล่นแรงนะ ไม่รู้ว่าผู้หญิงมันจะเล่นเกมบอลได้หรือเปล่า พี่ต้องให้คนนี้เซฟไปก่อน เซฟเซฟไปโอ้โหเกือบไปนะคะให้ดูภาพช้ากันค่ะ ก็เก่งเหมือนกันนะ ต้องเตะให้เพื่อน อ่ะ ไอ้ สัตว์ขออภัยด้วยนะคะ อาจจะพูดคำหยาบนิดนึง พี่เซฟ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 อุ้ยเตะไปอุ้ย เสียวไอตอนมาใกล้ๆโกเราอะค่ะ อุ้ยเผลอสกัดเป็นอะไรไหมอ้าว เจอใบแดงแล้วพี่ พี่รับดีๆอุ้ย อะไรกัน คือไม่ได้จริงๆ อึ๊บไป เอาพี่แล้วมันเล่นอะไรตรงเนี้ย เอ้า เตะไปให้ไข่วะเนี่ยพี่อะ เอ้ยพี่เซฟดีๆเซฟดีๆเซฟอุ้ย ใครอยากให้ประเทศนี้ประเทศหนูเจอกับใครก็ คอมเมนต์มาที่ด้านล่างเลยนะคะ แมนยูก็จัดไปอะไรก็จัดไปนะคะ จะให้เจอประเทศอะไรก็คอมเมนต์มาข้างล่างเลยโอเคหมดครึ่งแรกดูหน้าตาคนจะเครียดนะคะเนี่ย เฮ้ยเร็วๆทุกคนไปกินน้ำกันเถิดไป โอเค ครึ่งสอง โอเคเราต้องวิ่งไล่ตามบอลนะคะเพราะว่าถ้าสมมติว่ามันวิ่งมาอุ้ยเจ็บอะไรปะ อ้าว ไม่จะเป็นไรปะเนี่ยพี่จับดีๆพี่เซฟเซฟด้วยเซฟไป เซฟเซฟเซฟอุ้ย ไม่เซฟแบบช้า วิธีท่าดีใจต่อยอากาศนะพี่ ดูพวกเจ้า จะไม่ให้ใครเลยนะคะด่านนี้ จะวิ่งมาคนเดียวเลย จะให้ก่อน เอ้า พี่ทำไม น้องเขาเล่นแรงนะคะเนี่ย แค่บอลแค่นี้หนูยังเล่นแรงพี่หนูจะมาจากไหน อ้าวไม่วิ่งเลย ไม่พี่เซฟเซฟไปเซฟไปเซฟ พี่โกต้องเซฟก่อนนะคะเนี่ย ทำไมอีกอะ acting นะพวกแกเนี่ยเบอร์34ใช่ปะ โอเคออก ดูภาพช้ากันอีกนิด เดี๋ยวหมดเวลาจังเลย ต้องเปิดไกลนะคะงั้น อะไรวะเนี่ย